ย่างเข้าไปบีบซ้าย
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชิลๆกันที่ ต้นแก้วซำกาแฟคาเฟ่ มาชิลๆกัน บรรยากาศร่มรื่นมาก สวยงาม มาเร็ว ใครผ่านไปผ่านมาแวะมา ชิลๆที่นี่ได้เลย นั่งจิบกาแฟกันนะจ๊ะ มี น้ำหลายอย่างจ้ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเนาะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนอกก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกัน นั่งชิลๆกัน ขออนุญาตนะจ๊ะ อันนี้รอบนอกร้านนะจ๊ะ ร่มรื่นมากๆจ้ะ สวยงามมาก บรรยากาศ มานั่งชิลๆปาร์ตี้กันเนาะ อ้าว หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวกำลังเดินมา <laughs> ตากแดดร้อนๆ ไปเลย เราไปชิลๆกัน จะดื่มอะไรดี ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสวนอดอกดาวเรืองจ้ะ ทางเข้าหาไม่ยากนะคะ จะเข้าทางทางโรงเรียนบ้านขาใช่ไหม ทางโรงเรียนบ้านขาเนาะ อันนี้สวน เออจะกินอะไรสั่งเลยนะ สวนดาวเรืองสวยงามมากจ้ะ เดี๋ยวให้ชมรอบนอกของร้านก่อนเนาะ เลิศมากอ่ะ บรรยากาศแบบเลิศมาก สุดยอดนะคะ จะแดดร้อนหน่อยนะ ตอนนี้ก็ประมาณเอ่อสี่โมงครึ่งเนาะ จะห้าโมงแล้ว แต่ว่ามันแดดร้อนจัดอะแดดร้อนมากๆ นี่นะจ๊ะ นี่ ต้นแก้วซำกาแฟคาเฟ่นะจ๊ะ ใครร้อนร้อนกระหายน้ำง่วงนอน แวะพักได้เลยจ้า อันนี้ให้ดูรอบนอกก่อนเนาะ ยาวไปนู่นนะคำหลอดคงพาไปไม่ถึง เอาแค่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวคำหลอดจะเข้าไปข้างใน เพราะว่าแดดร้อนมากจ้า ไปเลยจ้า เนาะ สวยมาก ทอฟฟี่ มา มา มาถือกล้องให้หน่อยเร็ว แป๊บหนึ่ง นี่จ้ะ อันนี้ข้างในเนาะ ก็จะมีที่นั่งนะ พัก อันนี้ด้านในจ้ะ นี่ ร่มรื่นมากๆจ้ะ มันจะเป็นสวนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งชิลๆกันจ้ะเนาะ เผื่อเวลามาเป็นแบบบางครอบครัวไม่อยากไปแบบว่านั่งรวมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวพาขึ้นมาดูตรงนี้ นะจ๊ะ ก็จะเป็นศาลาในลักษณะนี้แบบเนาะ ง่ายๆ โล่งโปร่งเย็นสบายๆจ้ะ ชิลๆ บันไดขึ้น นี่ นี่จ้ะ ขึ้นไป น่ารักมาก เป็นอะไรที่น่ารักมากๆอ่ะ สุดยอดน่ะ อันนี้คำหลอดไม่อยากถอดรองเท้าเนาะ <laughs> เลยไม่ขึ้น นี่จ้ะ มัน มันมีต้นไม้เต็มไปหมดน่ะ มันร่มรื่นจริงๆ บรรยากาศแบบ หลบหนีจากมลภาวะ มา มาพักผ่อนตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนู่นสุดนู่นเลยจ้ะ แต่คำหลอดไม่ไปแล้วมันไกล มันแดดร้อนนะจ๊ะ ให้ดูแค่รอบๆตรงนี้เนาะ ไป เดี๋ยวเราไป สั่งอะไรดื่ม คลายร้อน <coughs> คลายร้อนกันดีกว่า ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวป้าสั่ง อ่า อ่ะ ถือ เดี๋ยวไปถ่ายตรง ไอไปถือไปตรงนั้น เพราะป้าจะไปอยู่ตรงข้างหน้า ข้างหน้าป้าย จะได้เผื่อเพื่อนๆเขาอยากจะมาเที่ยวกันเนาะ ใครผ่านไปผ่านมาก็จะได้แวะมา
ฮะ
นี่จ้า
บ่ได้เอาแมสมา
นี่จ้า ต้นแก้วซำกาแฟคาเฟ่เนาะ ของบ้านข่าของเราจ้ะ เป็น แหล่งชิลๆนั่งพักผ่อน ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่นี่เนาะ สดสวยงดงาม สดชื่นจ้า ไป เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในร้านนะจ๊ะ ว่า มีอะไรมั่ง ไป มาเร็ว จะพาไปแล้วนะ ไป ไปต่อเอาเนาะ ไป ทิฟฟี่กับท็อปขึ้นไปเลย เดี๋ยวป้าตามขึ้น สั่งกันหรือยังจ๊ะ
พี่ฟี่สั่งคนเดียว
เออท็อปจะกินอะไรไปสั่งเลยลูก วันนี้จะเป็นวันเสาร์ก็จะเงียบหน่อยเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นมุมชิลๆ น่ารักน่ารักเนาะ นี่จ้า นี่จ้ะ พาดูบรรยากาศเนาะ มุมนั่งชิลๆเยอะเลยจ้ะ ตรงนี้ก็ เนี่ยค่ะ บรรยากาศเนาะ อันนี้รอบนอก ก็จะเป็นในลักษณะนี้เนาะ เนี่ยจ้ะ ร่มรื่นมากๆ นี้มองเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอ้ร้อน ทอฟฟี่สั่งอะไรจ๊ะ ชาเย็น อ่า มีน้ำแดงโซดาไหม สั่งน้ำแดงโซดามะนาวให้ป้าหนึ่ง น้ำแดงโซดามะนาวหนึ่ง ใช่ แดงโซดามะนาว เพราะว่าป้ากินกาแฟมาแล้วไม่ไหว วันนี้จะเงียบหน่อยเนาะ อันนี้ เมนูไอศครีมจ้า ใครมาอยากทานอะไรก็สั่งได้เลย แล้วก็อันนี้ก็เมนูอาหารวันนี้เนาะ มีสเต็ก มีเบอร์เกอร์ ข้าวผัดกระเพราอะไรเพิ่มไข่ยุงไข่ดาวอะไรได้เนาะ ราคาไม่แพงนะจ๊ะ ราคาแบบเบาๆมาก มีนักเก็ต มีเฟรนช์ฟรายอะไรพวกนี้จ้ะ เนาะ มีสตรอเบอรี่ วานิลากะทิ เผือก rainbow มะนาว ช็อกโกแลตชิพ ช็อกโกแลตจ้ะ ยี่สิบเก้า สี่สิบเก้า นี่ก็จะเป็นมุมชิลๆ นี่นั่ง มาเป็นคู่นะจ๊ะ มุมจูจีกัน แอบกุ๊กกิ๊กกันนะ มุมนี้ <laughs> น่ารัก มุมน่ารักน่ารัก แอบกุ๊กกิ๊กกัน มุมนี้ แล้วก็นี่ อันนี้เลยจ้า ต้นแก้วคาเฟ่ ต้นแก้วคาเฟ่ กาแฟ ต้นแก้วกาแฟ มุมนี้ก็อีกมุมกุ๊กกิ๊กกัน จูจีกันเนาะ <laughs> ไม่ได้มาเป็นคู่หนุ่มสาวก็เพื่อนๆก็ได้จ้า กุ๊กกิ๊กกันได้เนาะ นี่ก็ เนาะ เป็นโต๊ะนั่ง วันนี้วันเสาร์จะเงียบจ้ะ อันนี้ก็นโยบายของโควิดเนาะ โปรดใส่หน้ากากอนามัยล้างมือเจลแอลกอฮอล์เนาะ ก่อนรับประทานอาหารจ้ะ ตามนโยบายโควิด เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านนะจ๊ะ อันนี้ข้างในร้าน ข้างในร้านก็จะชิลๆ สวยงามมาก อ่าจ้ะ มี ขนมขบเคี้ยวด้วยจ้ะ อันนี้เมนูแนะนำวันนี้เนาะ สเต็ก อันนี้รายการ อันนี้คือกาแฟสดเลยนะคะกลิ่นหอมมากค่ะ ตรงนี้ก็อ๋อจะเป็นมุมนั่งชิลตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งชิลๆเหมือนกันเนาะมุม มีบริการ Wi-Fi ด้วยมานั่งชิลๆแล้วก็มี Wi-Fi ให้ น่ารักมาก เปิดกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
หกโมงเอ่อหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะ
อ๋อเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเนาะนอกจากมีธุระอะไรจำเป็นถึงปิดกันเองเนาะ
ทุกวันค่ะ ค่ะ
จะได้แนะนำให้เพื่อนๆมาที่นี่จ้ะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปโปรโมทให้ <laughs> อยู่ <laughs> พอดี พี่ก็เป็นคนบ้านข่าไงแต่พี่ไม่ค่อยได้มาบ้าน <laughs> เป็นป้าของท็อฟฟี่กับทิฟฟี่ ไปไปเปิดร้านเสริมสวยอยู่ที่พันนา <laughs> วันนี้กลับมาบ้าน มาเที่ยวบุญพระเวทแต่บุญพระเวทเราไม่ได้แห่เนาะเพราะว่าโควิด
ไม่มีแห่เหรอคะ
<laughs>
เห็นเขาประกาศว่า
ก็แห่แห่อะไรแกหลอนเล็กๆมาไม่ทันก็แห่แห่บึ้มบึ้มแป๊บเดียวก็หยุด ก็เลยโอ้ อันนี้บรรยากาศด้านบนมีต้นมุ้งต้นไม้สวยงามมากจ้าเป็นมุมพักผ่อนได้ดีเลิศมากเลยใครเหนื่อยใครเพลียง่วงนอนหรืออยากทานอะไรเย็นๆอากาศร้อนแวะมาได้เลยจ้าที่ ร้านต้นแก้วหรือซำกาแฟคาเฟ่นะคะย้ายมาอยู่ข้างโรงเรียนบ้านขานะจ๊ะขอบคุณจ้า วันนี้ นี่คำหลอดก็จะทานน้ำแดงโซดามะนาวจ้ะ <laughs> ไป ออกมาด้านนอก สองคนที่ทานอะไรเอ่ย
โอวัลติน
อันนี้อะไรนะ
โอวัลติน
โอวัลตินเหรอจ๊ะทำไมเป็นหน้าตาแบบนี้โอวัลตินอ่ะถอดไปดึงหลอดให้ป้าอันนี้ทานอะไรจ๊ะ
ชาเย็น
ชาเย็น ของป้า น้ำแดงโซดามะนาวอ้าวดื่มด่ำได้ ว้าวบรรยากาศ มีมะม่วงเต็มต้นเลยอันนี้พาพาเพื่อนๆไปดูมะม่วง มะม่วงโอ้มะม่วงกำลังออกเต็มต้นเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถจ้ะ บรรยากาศเลิศมากอะที่เนี่ย อือหือ มันแบบว่า นะ สุดยอดน่ะ ใครเอ่ย
ผอ.โรงเรียนบ้านข่า
ผอ.โรงเรียนอ๋อ ผอ.ของโรงเรียนบ้านข่าอืม ชิวๆ อันนี้รอบเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู บางทีจับกล้องไม่ไม่โอเคก็อย่าว่ากันนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> เราอาจจะลายตาหน่อยนะบางทีหมุนหมุนเร็วไปหน่อย <laughs> บางทีมันลายตาเพราะแดดส่องตาคำหลอดจ้ะ เป็นไงจ้าเพื่อนๆแวะมาเลยจ้าวันนี้เงียบจ้ะเพราะว่าวันเสาร์เนาะแต่ถ้าวันธรรมดานะโอ้คนล้นจ้ะ เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เชิญค่ะค่ะอ๋อบันไดขึ้นได้สองทางตรงนี้ก็ขึ้นได้นี่จ้า เนี่ยเราไม่เห็นเราไปขึ้นด้านหน้าเนาะอันนี้หลังร้านด้านหลังนี่ด้านหลังผอ.ของโรงเรียนบ้านขานะคะมาเนี่ยค่ะเมื่อกี้เนี่ยค่ะ สวยงามจ้ะโอเคนะคะเพื่อนๆแวะมาได้นะจ๊ะเดี๋ยวคำหลอดก็จะขอดื่มละ อ่ะจับให้หน่อย เดี๋ยวจะดื่มอวดเพื่อนๆหน่อยแป๊บหนึ่ง ร้อนมาก ร้อนร้อน อืมอร่อยมากอือหือ แซ่บอร่อยรสชาติอร่อยมาก อร่อยอร่อยจริงๆเพื่อนๆมานะจ๊ะแวะมาเลยจ้าโอเคนะจ๊ะเพื่อนๆโอเคนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะขอบคุณมากนะจ๊ะที่ติดตามจ้า